ช่วงปฏิบัติการรัก
ใช่โกหกอ่ะน่ากลัวที่สุดแล้ว
เออใช่มันไม่มีความจริงใจเลย
ใช่มันบอกอะไรก็โกหกทุกอย่างอ่ะ
ไม่จริง ผู้ชายเจ้าชู้ต่างหากหรอกที่น่ากลัวกว่า
ใช่ผู้ชายเจ้าชู้น่ากลัวกว่าตั้งเยอะนะ
ลงอะไรมันแย่กว่ากันเนี่ย
เจ้าชู้แย่กว่า เจ้าชู้ เจ้าชู้
สาวๆพอได้แล้ว นี่ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้เนี่ยพี่ว่าเราไปเจอกันที่เวทีปฏิบัติการรักดีกว่าโอเคไหม
ไม่
สวัสดีค่ะ แหมเมื่อกี้นี้น้องเห็นพี่ภูมิแอบไปตีซีกันนุงกันนิงพูดคุยกับน้องๆกันแล้วก็เห็นน้องๆเขาโวยวายใหญ่เลยค่ะไปวางแผนโปรยเสน่ห์อะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอกน้องโน้ตก็แค่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องราววันนี้สุดท้ายน้องก็เถียงกันทะเลาะกันโอ้โหไม่เข้าใจจริงๆสาวๆสมัยนี้
แหมถ้าเป็นเรื่องขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องมาเปิดโจทย์รักของวันนี้ดีกว่าค่ะที่จะให้น้องๆสาวๆหน้าใสโรงเรียนสายน้ำผึ้งช่วยกันไขปัญหาหัวใจซะหน่อยนะคะกับโจทย์รักที่ว่าผู้ชายแบบไหนน่ากลัวมากกว่ากันค่ะระหว่างผู้ชายเจ้าชู้กับ ผู้ชายโกหกค่ะ
มันก็แล้วแต่รสนิยมคนบางคนก็บอกว่าคบผู้ชายไม่เจ้าชู้เหมือนงูไม่มีพิษน้องโน้ต ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมของเราดีกว่านะครับ ทีมของพี่ก่อนเลยน้องโน้ต
ดีค่ะ
สาวๆถ้าพร้อมแล้วชื่อทีมอะไรเอ่ย เชิญกัปตันทีมครับ
เชิญเลยค่ะ ยืนตรงกลางแล้วก็เลือกหัวข้อได้เลยนะคะ
สองสาวของเราจะได้หัวข้ออะไรไป เชิญเปิดแผ่นป้ายเลยครับ
เลือกเลยค่ะ
น้องฝาเบียร์วันนี้ได้โกหกนั่นเอง
ส่วนน้องมะลีนะคะได้หัวข้อที่ว่าผู้ชายเจ้าชู้น่ากลัวกว่าค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วทั้งสองทีมลุยกันเลย
ไปเลยค่ะ
ไปทีมเราไปก่อนเลยค่ะ ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยบางทีคารมเขาจะดีนะเขาจะเข้าใจผู้หญิงเพราะเขาผ่านผู้หญิงมาเยอะ
ก็เขาผ่านมาเยอะไงคะถึงไม่อยากได้
เอาจริงเปล่า
คนที่เราเป็นแฟนนะคะก็คือคนที่เราตั้งใจจะแต่งงานด้วยค่ะถ้าเขาเจ้าชู้ถ้าเกิดเขามีหลายคนเราไม่เอาเด็ดขาดค่ะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะช่วยเพื่อนๆ brainstorm กันต่อนะครับอ่ะลุยค่ะ
คิดว่าน่ากลัวยังไงคะผู้ชายโกหกเนี่ย
ค่ะก็ผู้ชายโกหกนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ หยุดโกหกไปเมื่อไหร่ถ้าเขาแบบโกหกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไปเที่ยวกับผู้หญิงอื่นก็ได้
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับน้องๆของเราทั้งสองทีมก็พร้อมเนี่ยขึ้นมา present กันแล้ว
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่สาวๆจะออกมาโกยคะแนนเรียกเสียงฮาเรามีกูรูรักค่ะที่เป็นขวัญใจเวทีและก็มาให้ข้อคิดดีๆกันทุกสัปดาห์ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปัญหาหนักใจสำหรับสาวๆทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
เจอผู้ชายเจ้าชู้กับผู้ชายโกหกเนี่ยต้องรับมือพวกเขายังไง
ส่วนใหญ่มันก็สองคนอยู่ในคนเดียวกันนะ
เลยครับคุณหมอครับ
โอ้โห เห็นทีคงต้องเปิดโอกาสน้องๆแต่ละทีมออกมาชี้แจงแถลงไขกับโจทย์รักที่ได้ไปกันแล้วล่ะครับอ้าวมาเริ่มที่ทีมนี้กันก่อนเลยครับทีมเวสต์วัต
โกหกน่าจะน่ากลัวกว่าเจ้าชู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอย่างแรกเลยนะผิดศีลข้อสี่ค่ะ มีศีลข้อไหนไหมคะที่บอกผู้ชายเจ้าชู้ผิดศีลถึงมันจะผิดศีลข้อสามก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ประพฤติผิดในกามนี่คะผู้ชายโกหกอ่ะที่บอกว่ารักเรารักเราอ่ะก็แสดงว่าโกหกมาตลอดถ้าเป็นผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาเจ้าชู้ก็จริงแต่เราก็รู้ใช่ไหมคะคือเขาก็มีความจริงใจกับเราอะค่ะค่ะก็ความเจ้าชู้เป็นเสน่ห์ของผู้ชายเวนสวะก็คิดว่าโกหกน่าจะน่ากลัวกว่าเจ้าชู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เอาทีมของพี่บ้างดีกว่า
ใช่ค่ะอีกทีมหนึ่งรอพร้อมอยู่แล้วด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทีมเซมิโคลอนด้วยค่ะ
ผู้ชายเจ้าชู้ก็น่ากลัวกว่าเพราะว่าเจ้าชู้เนี่ยจะ tag team มากับโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันไม่มีความจริงใจมันบอกว่ารักเราแต่มันไม่ได้พูดกับเราแค่คนเดียวมันไปพูดกับใครก็ไม่รู้เป็นร้อยเป็นพันคนเจ้าชู้เนี่ยไม่ต้องการความรัก แต่แค่ต้องการให้คนมาลุมรักมากกว่า แล้วก็ไม่มีความซื่อสัตย์และที่สำคัญถ้าเขาไปเจ้าชู้กับผู้หญิงยังพอรับได้แต่ถ้าเขาไปเจ้าชู้กับเพศเดียวกันรับไม่ไหวจริงๆค่ะอันนี้ แล้วก็ semicolon เขาฟันธงค่ะว่าเจ้าชู้เร็วกว่าเพราะมันมา tag team
อ่าได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปสำรวจความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เสียงของหัวใจของน้องๆหลังห้องโดยพี่ภูมิสุดหล่อค่ะ
เอาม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 าเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าน้องๆเนี่ยเขากลัวผู้ชายแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ขี้โกหกหรือว่าต้องชู้
เจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้ค่ะ
ทำไมครับ
กลัวเขานอกใจ
เขาไปเจ้าชู้คนอื่นเนี้ยค่ะอย่างน้อยเขาก็ยังรักเรา แต่ถ้าโกหกเขาก็ไปบอกคนอื่นได้ว่าเขารักคนอื่น
ฟันธงนะครับ ผู้ชายแบบไหนแย่กว่ากันน้องไม้
โกหกค่ะ
ตอนนี้เราได้หนึ่งคนเนี่ยที่กลัวผู้ชายเจ้าชู้ อีกหนึ่งคนที่กลัวผู้ชายโกหกนะครับ
งั้นเดี๋ยว
เราลองกันดีกว่า
เลย เลยพี่ภูมิอยากฟังเสียงส่วนรวมค่ะว่าน้องๆกลัวผู้ชายเจ้าชู้หรือว่าผู้ชายโกหกมากกว่ากันค่ะ
ใครที่กลัวผู้ชายเจ้าชู้ มากกว่าชูมือกันครับ ใครที่กลัวผู้ชายโกหกมากกว่าชูมือกันครับ อันนี้ชัดเจนมากน่าจะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอความคิดเห็นคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ผู้ชายห้าประเภท ที่ผู้หญิงไม่สมควรจะแต่งงานด้วย เรียงตามลำดับตั้งแต่แย่ที่สุดลงมานะครับอันดับหนึ่งที่แย่ที่สุด ก็คือผู้ชายที่เป็นนักการพนันอันที่สองผู้ชายที่เป็นนักเลงอันธพาลเพราะมันจะซ้อมคุณจนเป็นลูกหนังนะครับ อันดับที่สามนะครับผู้ชายโกหก อันดับที่สี่ผู้ชายเจ้าชู้และอันดับที่ห้าผู้ชายที่เป็นลูกแง่ติดแม่ ผู้ชายกลัวผู้หญิงอะไรมากที่สุดรู้ไหมครับ ผู้หญิงเจ้าชู้ครับ ผู้ชายไม่กลัวผู้หญิงโกหกแต่ผู้ชายกลัวผู้หญิงเจ้าชู้แต่ผู้หญิงกลัวผู้ชายโกหกแต่ไม่กลัวผู้ชายเจ้าชู้ถามว่าทำไม ผู้ชายที่เขากลัวผู้หญิงเจ้าชู้เนี่ยเพราะผู้หญิงเจ้าชู้เวลาเจ้าชู้เนี่ยมันทำพฤติกรรมเอ่อเขาเรียกว่าแนบเนียนจนผู้ชายจับไม่ได้จับได้ทีไรก็ฆ่ากันตายทุกที แต่ถามว่าทำไมผู้หญิงกลับชอบผู้ชายเจ้าชู้มากกว่าผู้ชายโกหกเพราะว่าผู้หญิงมีความรู้สึกว่า ผู้ชายเจ้าชู้นี่ถ้าเจอเราแล้วเขาจะเปลี่ยนได้ นี่เป็นความรู้สึกท้าทายในใจลึกๆของผู้หญิงมาในทุกยุคทุกสมัยผมจะบอกน้องนะครับมันเป็นความฝันที่ไม่มีความเป็นจริงเด็ดขาด ส่วนผู้ชายโกหก ที่จริงมันก็เลวพอๆกันเพราะว่าถ้าโกหกคุณได้ครั้งหนึ่งเขาโกหกเรื่องร้ายแรงขึ้นไปได้เรื่อยๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเลวกับเลวรวมกันก็เลวเหมือนกันไม่ต้องไปแยกว่าใครเลวกว่าใครเพราะมันเลวอยู่แล้ว นะครับใครเอาไปแล้วเกิดช้ำใจก็อย่ามาบอกนะว่าไม่เตือน
ได้ข้อคิดดีๆกลับไปใช้ที่บ้านตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะความสนุกแบบนี้ยังมีต่อกันในช่วงหน้านะคะพร้อมกับความรู้ดีๆในช่วงติวรักเต็มร้อยสักครู่เดียวค่ะ
ประโยคอมตะนะคะเวลาพ่อแม่คุยกับลูกสาวก็ระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆ